โอเค ดูสิว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ว้าว ได้ด้วยครับท่านผู้ชม ให้เราเอาสแลบมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน สำหรับทางลับของเรา
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster วันนี้นะครับผมมาเล่นเกม Minecraft อันนี้ผมจะเอาชีวิตรอดเมื่ออยู่ในเกาะ เย้ อันดับแรกเราต้องหาของก่อน เออให้เราทำอะไรดีก่อนตอนแรก ของเราก็จะมีแค่นี้แต่ผมแค่ใส่มานิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะขี้โกงไป มา ต่อจากนี้ผมก็จะ ปั๊มก่อนนะครับ ถ้าใครคิดว่าผมไปได้ก็กดไลค์นะครับ ถ้าใครคิดว่าผมไม่ได้ก็ เอ่อกด subscribe นะครับ <laughs> มาครับเราจะลองสร้างดูนะ เผื่อไปได้ ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราไม่ต้องทำลายทิ้ง เราจะมา สร้างบ้านลับ โอเคครับท่านผู้ชม อ่ะ ให้เราขุดลงไปก่อน ถ้าใครอยากสร้างตามก็สร้างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะ แล้วเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมขุดตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ เราก็จะเรามาดู นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นบ้านลับ เสร็จแล้วให้เราหาช่องของตัวเองนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเอาเป็นมุมตรงนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาวงจร ปึ๊บ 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 โอเค ดูสิว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ว้าว ได้ด้วยครับท่านผู้ชม เราเสร็จแล้วอันหนึ่ง เราก็ต้องทำอีกอันหนึ่งนะครับ แบบเดียวกันเลย นี่อ่ะ สมมุติโจรเข้า อ่า เราจะมาปล้นบ้านนี้ อ้าว ทำไมมันเข้าไม่ได้ ถ้าโจรฉลาดหน่อยเขาก็จะรู้วิธีนะครับ แบบนี้ แต่ส่วนน้อยที่จะรู้ โอเค ประมาณนี้ ผมก็จะวาง แบบเดียวกันเลย ว้าว ได้ด้วย จะเสร็จแล้ว ผมจะขุดมาเป็นห้องๆนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม แค่นี้ก็สว่างแล้วครับ เสร็จแล้วเราวางโคมไฟไว้เสร็จ นี่ผมแค่ตกแต่งบ้าน ท่านผู้ชมอยากตกแต่งบ้านเป็นแบบไหนก็ทำตามได้นะครับ เราจะใช้พรมเป็นสีชมพูนะครับ อ่าแต่ผมจะทำอันนี้อีกอันนึงนะครับ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินคือชั้นเก็บของนะ ผมเอาบล็อกอันนี้มา พรมไม่ใช้แล้วนะครับ ปึ๊บชั้นเก็บของของเราก็ปิดบังไว้ไม่ให้ใครรู้ อ่าโอเคโอเค เสร็จแล้วให้เราเอาสแลบมานะครับ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน สำหรับทางลับของเรา โอเคทางลับของเราเสร็จปุ๊บ แล้วก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบ้านลับของเรานะครับโอเคผมจะเก็บของนะครับผมจะเก็บลูกซองของตัวเองนี่ลูกซองผมจะเก็บกระสุนนะครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านใต้ดินของเราอันนี้ผมจะเรียกเป็นบ้านใต้ดินหรือบ้านลับก็ได้นะครับเพราะมันคล้ายๆกันนะ นี่ผมจะวางเตียง สีน้ำตาลก็แล้วกันคราวนี้ นี่ก็เอาเป็นที่คราฟ นี่ที่คราฟเตาเผา แล้วก็ หีบข้างบนนะครับก็อ่ะอันเดียวพอเตาเผาก็วางไว้ตรงนี้โอเคกลางคืนแล้วนะครับ สำหรับบ้านลับของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยวู้ นี่นะครับสำหรับบ้านของเราก็จะมีเป็นแบบว่าเหมือนสร้างไปโลกมังกรแต่ไม่ใช่นี่คือบ้านของเรานะครับบ้านลับ นี่ทรงก็จะดูเท่ๆแปลกตาดี แล้วก็เดินเข้าบ้านได้เลยแต่บ้านของเราจะมีอุปสรรคอันนึงก็คือพรมวิเศษนะครับนี่นะครับก็จะมีเตียงที่คราฟ ที่เผาที่หีบสมบัตินะครับแล้วก็อันนี้แปลกตาที่สุดก็คือ อันนี้ห้องเก็บของลับของเรานะครับก็จะมีตังมีปืนมีชุดมีของใช้จำเป็นนะครับโอเคมามาครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย อี พี หน้าถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย